ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าเดี๋ยว
ค่ะ
เราจะมาดูสิคะว่าคุณพีเนี่ยจะมา
ค่ะ
ห่างหายกันไปนาน
ใช่เราห่างหายกันไปนานมาก
นะคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ค่ะคุณพีเขาจะมีเรื่องราวหรือเทคนิคอะไรมาฝากเราบ้างค่ะสวัสดีค่ะคุณพีขา
ค่ะ อืม สวัสดีค่ะคุณพี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้มีหัวข้ออะไรบ้างคะ
อ่ะ
อ่ะ
วันนี้ใช่ไหมคะ วันนี้หัวข้ออาจจะมีง่ายๆมากเลยเนื่องจากว่าช่วงที่หายไปเนี่ย
ค่ะ
เราก็ ค่อนข้างยุ่งเนอะตารางของเราค่อนข้างแน่นมากทีเนี้ย
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราได้ค้นพบคือจริงๆแล้วหลายๆคนนะบางทีเขาก็อยากที่จะพยากรณ์ด้วยตัวเอง
อ่าค่ะ
นะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาแชร์เทคนิคแบบง่ายๆที่ทุกคนนะคะสามารถที่จะพยากรณ์เหมือนสมมติว่าบางทีเราอยากที่จะ สื่อสารกับพลังงาน อยากให้พลังงานให้แนวทางกับเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราสามารถที่จะ ถาม
ค่ะ
แล้วก็สามารถตีความหาคำตอบได้ด้วยตัวเองเพื่อที่เราจะได้เดินก้าวไปข้างหน้าได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ โดยการด้วยพยากรณ์ด้วยตัวเอง
ค่ะ
ตีความด้วยตัวเองอ่านได้ด้วยตัวเองแบบง่ายๆเลยเดี๋ยววันนี้จะมาแชร์เทคนิคแบบง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
อืม
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลา
ค่ะ
นะคะ เทคนิคแรกนะคะ ไม่แน่ใจหลายๆคนเนี่ยเคยไปแบบเหมือนเราไปศาล
อ่า
ศาลเจ้า
เจ้าจีนหรือเวลาเราไปวัดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราจะเห็นหน้าตาแท่นไม้ที่เป็นเสี่ยงทายที่เป็นทรงพระจันทร์เสี้ยวอะค่ะ ไม่แน่ใจว่าคุณนานาคุณนิลาเคยเห็นหรือเปล่า
ค่ะ เคยเห็นค่ะ
เคยเห็นค่ะ
เคยเห็นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนึกไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราดูที่หน้าจอที่แชร์เนาะ เราจะเห็นที่เป็น เดี๋ยวซูมให้ดูที่เป็นคู่หน้าตาแบบนี้
ค่ะ
อืม
นะคะ เราเชื่อว่าหลายๆคนเคยเห็นสิ่งนี้เวลาเราไปวัดโดยเฉพาะวัดจีน
ค่ะ
แต่เราเชื่อว่าหลายๆคน
จะไม่เข้าใจความหมาย
อย่างน้อย 50% จะไม่รู้ว่าใช้ยังไง
ค่ะใช่
อืม ค่ะ
นะคะ ไม่แน่ใจว่าคุณนานาคุณธีระเคยใช้ไหม
<chuckles> เคยค่ะแต่แบบ
เคยใช้แต่ไม่เข้าใจความหมายเหมือนกัน
เราก็แค่มารู้สึกว่าอ๋อคว่ำๆได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อะไรอย่างนั้นอืม
หงายคู่อะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบไม่มั่นใจความหมายเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะอธิบาย ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ พระจันทร์เสี้ยวอะค่ะ เสี่ยงทายเหมือนกับ เสี่ยงทายเพื่อหาคำตอบให้กับตัวเองได้ทำแบบไหนได้บ้างนะคะ
อืม ค่ะ
หลักๆในเวลาเราไปวัดจีนนะคะ ส่วนใหญ่เราจะเสี่ยงเซียมซีกัน
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ อันนี้เราเอาเทคนิคทั่วไปก่อน ที่ปกติเราไปวัดเราจะไปเสี่ยงเซียมซีกัน เวลาเราเสี่ยงเซียมซีอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะได้ตัวเลขที่มันเป็นแท่นไม้ใช่ไหมคะ เวลาเสี่ยงออกมาแล้วอะค่ะ
ค่ะ
เราก็จะรู้ว่าตัวเลขอะไร
อืม
ค่ะ
ทีเนี้ยเวลาเราเสี่ยงเซียมซีเสร็จอะค่ะ เราก็หยิบ พระจันทร์เสี้ยวเนี้ยค่ะ มาไว้ที่มือเรา
ค่ะ
นะคะ แล้วเราก็ถือแล้วก็ถามแล้วก็สื่อสารไปเลยค่ะว่าเลขเสี่ยงเซียมซีที่เราได้อะค่ะ เป็นเลขที่ใช่ใช่ไหม
อืม
อืม
นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ โยนเหมือนเราปล่อยเขาทิ้งบนพื้นนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะได้คำตอบนะคะ
อืม
คำตอบจะมีทั้งหมด3แบบ
ค่ะ
อืม
นะคะ ถ้าเกิดว่าคำตอบคุณได้แบบนี้
ค่ะ
แบบนี้เลย เดี๋ยวซูมให้ดูแบบ อันนึงหงาย อันนึงคว่ำ
ค่ะ
นะคะ ก็แปลว่า เซียมซี อันนี้ค่ะ แปลว่าใช่
อ
คุณสามารถที่จะเก็บทุกอย่างวางไว้บนโต๊ะ
ืม
แล้วก็ไปเอา ใบ เซียมซี ไปอ่านความหมายของเบอร์นั้นได้เลย
ค่ะ
อืมค่ะ
นะคะ แต่ถ้าเกิดใครก็ตามนะคะ ที่เสี่ยง เซียมซี แล้วเราได้คว่ำทั้งคู่
ค่ะ
นะคะ ก็แปลว่า เซียมซี อันนั้นนะคะ ที่คุณได้เสี่ยงทายอาจจะไม่ใช่ คุณอาจจะต้องเสี่ยง เซียมซี ใหม่อีกครั้ง
ค่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ได้แบบนี้นะคะ ได้แบบหงายทั้งคู่
ค่ะ
นะคะ ได้แบบหงายทั้งคู่แบบนี้ค่ะ ก็แปลว่าท่านยิ้มให้
อืม
นะคะถ้าท่านยิ้มให้แปลว่าอะไร
อืม
ไม่ต้องเสี่ยงเซียมซีแล้วค่ะ
อา ทำไมคะ
แปลว่าท่านไม่ให้ไงค่ะ
<laughs>
ก็คือไม่
อ๋อ
ท่าน
ได้
ก็คือไม่ได้ใช่
ยิ้มให้
ก็คือพอแล้วพอเลิกถามอะไรอย่างเงี้ย
ไหมคะ อ๋อก็คือไม่ได้ เลิกถาม <chuckles> อ๋ออืม
ใช่ อันนี้คือเราไม่ต้องเสี่ยงเซียมซี
อืม
คือ เราก็ ค่อยกลับมาใหม่
อ
ค่อยกลับมาใหืม่
ม
ปกติแล้วเวลาเราได้แบบนี้แปลว่าอันนี้คือไม่ต้องเสี่ยงเซียมซีอีกต่อไป
อื
อืม
ม
แล้วเราถ้าเราจะมาถามเราค่อยกลับมาถามอีกครั้ง
อื
อื
ม
นะคะ แปลว่าท่านยิ้มให้นะคะ
ม
เ
ค่ะ
ค่ะ
พราะฉะนั้นในทางเดียวกันนะคะ สมมุติว่า บางทีเราไป บางสถานที่บางวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว เรา ไม่ได้ต้องการเสี่ยงเซียมซี
ค่ะ
หรือ อีกวิธีหรือจะอธิบายง่ายๆ คือบอกอีกเทคนิคนึงแล้วกันก็คือ บางทีเรามีคำถามอะไรบางอย่างที่เราถามไปในแบบคำว่าใช่หรือไม่
ค่ะ
ค่ะ
ได้หรือไม่ได้
อืม
เหมือนเราถามไปตรงๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เราสามารถถามเสร็จแล้วเราก็ใช้ พระจันทร์เสี้ยวเนี่ยค่ะ เสี่ยงทายได้เลย
อืม
นะคะสมมติว่า
อืม
เรา ตั้งจิตนะคะ ทำสมาธิถามคำถามสื่อสารออกไปแล้วอะค่ะ ว่าคำถามนั้นที่เราต้องการรู้เนี่ยใช่หรือไม่ใช่
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เสี่ยงทายด้วยพระจันทร์เสี้ยวนะคะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเราได้ ในแบบแรก ก็คือ อันใดอันหนึ่งหงาย อันหนึ่งคว่ำ
ค่ะ
แบบนี้นะคะ แบบที่แบบแรกนี้นะคะ ถ้าเป็นได้แบบนี้ ก็คือแปลว่า ใช่คุณได้
ใช่
อื
อืม
ม
แปลอย่างนี้เลยถ้าเกิดเป็นในตามที่เวลาคุณถามคำถามอะไรไปก็ตาม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ในแบบที่สอง นะคะคุณได้ในแบบที่สองก็คือ คว่ำทั้งคู่
ค่ะ
นะคะถ้าคุณได้แบบคว่ำทั้งคู่เนี่ยก็แปลว่าที่คุณสิ่งที่คุณถามมาค่ะก็คือไม่ใช่
อื
หรือไม่ได้
มค่ะ
แบบง่ายๆแบบนี้เลย
อืม
นะคะแล้วก็แบบสุดท้ายนะคะก็คือ แบบหงายทั้งคู่
ค่ะ
อืม
นะคะแบบหงายทั้งคู่ก็แปลว่า ท่านยิ้มให้อย่างนี้
ค่ะ
โอเค ไม่ต้องถามแล้วไม่มีคำตอบ
ไม่ต้องถามต่อ
ไม่ต้องถาม <laughs> ก็แปลว่าไม่
ไม่ต้องถามต่อแล้ว
ไม่ต้อง
ต้องถาม
พอแล้ว
มาต่อแล้วพอแล้ว
ต่อ แปลว่าไม่ต้องถามต่อหรือว่าเปลี่ยนคำถาม
อืม
อื
อืม
ม
นะคะแบบนี้ก็ได้
ค่ะ
อันนี้คือเป็นเทคนิคง่ายๆที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเอง
อืม
ค่ะ
นะคะด้วยคำถามที่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ
นะคะก็คือถ้าท่านยิ้มให้ก็แปลว่า เหมือนบางทีเนี่ยส่วนใหญ่เอาจากประสบการณ์แล้วกันเอาจากประสบการณ์ส่วนตัวเคยได้ทำการทดลองนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะบางทีเราชอบถามอะไรซ้ำๆอะค่ะ
อื
อื
ม
ม
แล้วเมื่อไหร่ที่เราชอบถามอะไรบางอย่างซ้ำๆอะเรามักจะได้หงายทั้งคู่
อืม
อืม
คือท่านจะกำลังจะบอกเราว่า คุณต้องหยุดถามได้แล้วคำตอบได้บอกไปแล้ว
อืม ค่ะ
เลยอืม
นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เวลาเราถามอะไรคำถามอะไรก็ตามอะค่ะก็คืออยากให้แบบเหมือนกับ มีความตั้งใจในการที่จะถามและเชื่อในสิ่งที่คุณได้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ สิ่งที่จะบอกคือในแบบนั้น
อ
อื
ื
มโอเค
ม
ส่วนใหญ่คือบางทีบางคนนะคะเหมือนพอเสี่ยงทายแล้วคำตอบมันไม่ตรงใจอะ
อืม ไม่พอใจ
ว่าใจ
อยากเอาให้
ถามใหม่
ตรงใจขออีก
ใช่แล้วเราอยากได้คำตอบที่ตรงใจเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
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 อันนี้คือพี่อยากจะฝากบอกว่าบางทีเนี่ยเวลาใครถามแล้วถาม
ค่ะ อืม
ซ้ำๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คุณมักจะได้แบบสุดท้าย
เดี๋ยว
คำตอบเดิม
เดิมแบบหงายไป
คุณจะได้คำตอบแบบเดิมแบบเนี้ยบอกท่านยิ้มให้
อืม
ๆค่ะ
แล้ว หยุดถามไปทำได้แล้ว
อ
อืมื
ม
คุณพี่คะสอบถามนิดนึงค่ะคืออย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาแบบไปซื้อมาทายเองได้ไหมคะหรือว่าต้องไปทายแค่ที่วัดอย่างเดียว
ได้ค่ะ จริงๆอันนี้สามารถซื้อมาแล้วก็เอามาเสี่ยงทายด้วยตัวเองได้ค่ะ
อ๋อ โอเค
อ๋อ
อืม
สามารถทำได้เลยอืม
ทำได้เลยอืมโอเค
ใช่แต่ว่าคืออย่างที่บอกเนาะอย่าทำพร่ำเพรื่อ
ทำทุกๆชั่วโมง
จะทายทุกนาทีทุกๆชั่วโมงอย่างเงี้ยมัน
อืมก็ไม่ไหวค่ะ
อืมโอเค
คือพี่จะอยากจะบอกอย่างนี้ว่าเวลาเราทำการเสี่ยงทายหรือถามคำถามอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
อยากให้ทำแค่ครั้งเดียวและเชื่อในคำตอบแรก
อืม
อื ม
นะคะ
อืมค่ะ
อืม
ถ้าเราทำไปหลายๆครั้งเพราะเราไม่ คำตอบมันไม่ได้ตรงใจอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเหมือนแบบพอเปลี่ยน
ก็จากนั้น
อื
อืม
ม
นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการทำ อ่านด้วยตัวเองเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองด้วย
ค่ะ
นะคะอันนี้คือ วิธีเทคนิคที่ทุกคนสามารถ ไปทำได้ด้วยตัวเอง
อื
ค่ะ
ม
นะคะ
ค่ะ โอเค
จริงๆดูแค่นี้ก็คือสามารถปิดคลิป
ปิดจ็อบได้เลย
เปลี่ยนจบได้เลย
จบกลับบ้านได้แล้วนะคะแต่
ใช่ค่ะ
ปิดจ็อบได้เลยอันนี้คือจริงๆจริงๆแบบอันนี้แบบสั้นมากๆคือเป็นเทคนิคแบบง่ายๆที่อยากที่จะมาแชร์ให้ทุกคนนะได้ลองกัน
อืม
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดใครก็ตามนะคะรู้สึกว่าอุ๊ยอยากที่จะขยับขึ้นมาอีกในระดับหนึ่ง เพราะว่าการทำนายเสี่ยงทายแบบนี้คือเป็นการที่เราต้องถามคำถามในกรอบที่ใช่หรือไม่
อืม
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 ได้หรือไม่ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นพีก็มีเทคนิคที่2มาให้
อืม อืม
นะคะสำหรับคนที่
ค่ะ
advance ขึ้นมาอีกในขั้นหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อีกวิธีหนึ่งที่ ปกติพีจะแนะนำ อันนี้ได้ทำการทดลองมาค่อนข้างหลายครั้งแล้วแล้วก็คิดว่าทุกคนสามารถที่จะทำเองได้
อ่าค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ทำตามได้ง่ายๆค่ะ
อีกวิธีหนึ่ง ใช่ค่ะอีกวิธีหนึ่งคือคุณสามารถใช้ลูกเต๋า8ด้านค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
นะคะเทคนิคง่ายๆคือคุณสามารถไปซื้อลูกเต๋า8ด้าน
ค่ะ
หรือจริงๆแล้วเนี่ยในอินเทอร์เน็ตหรือในเว็บไซต์อะค่ะก็จะมีลิงก์เดี๋ยวพี่อาจจะให้ทางน้องแอดมิน
ค่ะ
Chaide8de อะค่ะ
ค่ะ
แปะลิงก์ไปก็ได้ว่าลองเข้าไปดูเว็บนี้แล้วก็ลองใช้ลูกเต๋าในการเสี่ยงทายเพื่อให้
อืมค่ะ